สวัสดีครับ อันนี้จันทร์เจริญกิจจะมา ทดสอบการอบจริงของเครื่องอบผ้า LG ระบบแก๊ส สำหรับอันนี้ก็จะเป็นเครื่องรุ่น DLGX ศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง ที เอ็ม นะครับ รุ่นนี้ยังไม่มีในบ้านเรา นี่เราลองใส่ละ อันนี้เป็นการระบบแก๊สนะฮะ ใส่หลังจากใส่ผ้าเสร็จแล้วก็ปิดให้สนิทแล้วก็เปิด เปิดปุ่มเสร็จละ นี่นะ เขาให้เช็คฟิลเตอร์อ่ะเราก็ลองเช็คฟิลเตอร์ดู อันนี้เป็นโปรแกรมเขาบอกมาฟิลเตอร์ใหม่สะอาดเพราะเครื่องยังไม่เคยใช้ นี่ฮะก็ปิดให้สนิท ก็กดสตาร์ทได้เลย เขาก็จะอบ นี่นะฮะ เวลาที่เขาตั้งมาก็คือ สี่สิบเอ็ดนาที เครื่องก็กำลังเช็ค เช็คความชื้นอยู่ อันนี้ เขาเขียนว่าเป็น estimate time ก็น่าจะเป็นเวลา เวลาไม่ไม่ไม่คลิกฮะ ก็คือเวลาคร่าวๆ ครับ อันนี้แก๊สยังไม่ทำงานนี่ฮะเราก็เพียงแต่ต่อ ต่อสายแก๊สเข้าไปธรรมดาเนี่ยครับ เนี่ยดูดู ฟาง อันนี้เราไม่ได้ตั้งอะไรก็คือกดเปิดกดสตาร์ท ผลก็จะอยู่ที่ การอบแบบ normal ก็คือธรรมดา อันนี้เป็นรุ่นอ่า Steam Dryer ฮะมี ช่องสำหรับเติมน้ำ อันนี้ จุดแก๊สทำงานแล้ว เดี๋ยวรอไปเรื่อยๆ เวลาเหลือสามสิบเก้านาที อันนี้เวลาอบ ผ่านไปแล้วสิบนาที การทำงานก็ ทำงานสมบูรณ์ไปแล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมมีมีบอก เหลืออีกครึ่งชั่วโมง อันนี้ เครื่องจบโปรแกรมแล้ว แสดงว่าเวลาอบจริงๆไม่ถึงครึ่งชั่วโมงในปริมาณผ้า ประมาณนี้ นะฮะเครื่อง End Cycle จบ น่าจะยี่สิบนาที นะ ผ้าแห้ง ก็ถือว่าทำงานใช้ได้